ท่านรู้หรือไม่ วิกฤตด้านสุขอนามัย การใช้ห้องส้วมยังเป็นเรื่องที่น่ากังวล ผู้คนบนโลกกว่า 3,500 ล้านคน อาศัยอยู่โดยขาดห้องส้วมที่ถูกหลักอนามัย ในจำนวนนี้อีกกว่า 419 ล้านคน ขับถ่ายในที่โล่งแจ้ง โรคท้องร่วงเป็นสาเหตุการเสียชีวิตของเด็กอายุต่ำกว่า 5 ปี ทำให้ UN และ WHO วางเป้าหมายการมีห้องส้วมและแหล่งน้ำที่ปลอดภัยให้ทุกคนบนโลก ภายในปีคริสตศักราช 2030 ประเทศไทยได้ส่งเสริมการมีและใช้ส้วมให้ครอบคลุมทุกครัวเรือนมากกว่า 60 ปี เพื่อลดอัตราป่วยและตายของประชากรจากโรคระบบทางเดินอาหาร ปัจจุบัน ชาวบ้านในพื้นที่ห่างไกล ยากลำบากอีกร้อยละ 0.2 หรือประมาณ 44,000 ครัวเรือนยังไม่มีส้วมใช้ เรามาฟังเสียงจากชาวบ้านที่ไม่มีส้วมใช้ และตอนนี้ได้รับการสนับสนุนหัวส้วมปูนซีเมนต์จาก SCG และได้รับความช่วยเหลือในการประสานงานจากอำเภอบ่อเกลือ และขนส่งวัสดุจากอบต.ดงพญา จนตอนนี้ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร มารับฟังพร้อมกันครับ
ตอนที่ไม่มีส้วมก็ไปป่า ลำบากลำบน ดีค่ะที่มีส้วม ได้เวลาฝนตกอะไรนี่ก็เข้าห้องน้ำเร็ว
พอดีมันไม่มีสตังค์เนาะพอดีทำบ้านก็แบบ ไม่มีไม้แล้วก็เอาฟากมาทำถ้ามีห้องน้ำแบบนี้ก็ดีใจที่ว่า ปวดท้องปวดอะไรก็เราเข้าห้องน้ำของตัวเองครับ
แถมเป็นโรคพยาธิเด็กๆที่เป็นโรคพยาธิ ถ้ามีที่ถ่ายอุจจาระ เป็นที่เป็นทางโรคพวกนี้ก็จะหายไป
หน้าฝน เราไปถ่ายข้างนอกพยาธิก็ไม่ต้องไต่ตัวเรามา ถ้าเราไปถ่ายข้างนอกอะพยาธิจะเยอะค่ะ หนูไม่อยากให้ลูกหนูติดพยาธิค่ะ หนูมีแล้วค่ะ อันเก่าเต็มแล้วค่ะเพราะบ้านหนูไม่มีรถขึ้นไปดูดส้วมค่ะ แล้วหนูต้องการหัวส้วมแล้วก็ท่อส้วมค่ะ ท่อส้วมที่ไป ยาวๆอะค่ะหนูต้องการแบบนี้ แล้วก็ต้องการปูนกับทรายค่ะ สังกะสีหนูเอาอันเก่าได้ค่ะ เต็มแล้วค่ะ ให้หนูเข้าป่าหนูเข้าไม่ได้ค่ะ หนูเคยเข้าป่าแล้วถ้าเกาะหนูหนูร้องไห้วิ่งไปหาแม่ หนูไม่เอาค่ะ หนูไม่เข้าป่า เพราะหนูอยากให้พวกพี่ๆหนูทั้งหลายอ่ะให้มีห้องน้ำค่ะ จะได้ไม่ต้องมาแย่งเข้าห้องน้ำกันนะ มันเลยเต็มเร็วไงคะ แขกไปไทยมาเขาก็วิ่งเข้าห้องน้ำหนูค่ะ หนูขอห้องน้ำเถอะค่ะ กับทรายแล้วก็อันนี้ ปูนแล้วก็หัวส้วมแล้วก็ท่อค่ะ หนูต้องการห้องน้ำแล้วก็แม่ยายเขาก็ไม่เคยเข้าป่าค่ะ เขาก็ห้องน้ำเขาก็พังถ้าไม่เชื่อก็ไปดูค่ะ
ก่อนที่จะมามีพบปัญหาตอนนี้ก็คือผู้นำต้องมีการสำรวจก่อนค่ะ ว่าบ้านไหนไม่มีหลังไหนไม่มีอะไรแบบนี้ก็เลยสำรวจแล้วก็พบปัญหาตรงนี้ก็คือปัญหาที่ชาวบ้าน แล้วก็ปัญหาด้านของสุขภาพเด็กและทั้งผู้ใหญ่นั่นแหละค่ะ เพราะว่าส้วมเนี่ยคือปัญหาที่หนักมากที่สุดก็คือมันจะมีเป็นการแพร่เชื้อโรคสู่เด็ก ทำให้เด็กขาดสารอาหารและมีโรคติดต่ออะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ ที่ผ่านมาก็หาแนวทางที่จะช่วยเหลือ คือเราต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยพูดกับชาวบ้านว่าเราไม่อายดีกว่าเราติดเชื้อโรคแล้วก็เป็นพาหะนำโรคสู่คนอื่นด้วยค่ะ คนที่มี แล้วก็ที่ผ่านมานี่ชาวบ้านก็มีประมาณ 20 กว่าหลังคาค่ะ จากทั้งหมด 88 หลังคาค่ะ ก็ สำรวจออกมาได้ประมาณ 21 หลังค่ะ คือตอนนี้ชาวบ้านก็บอกว่าก็ดีใจที่ได้มาแล้วก็ดีใจที่ ร่วมมือกันที่ได้มาก็ชาวบ้านจะช่วยกันค่ะ โดยไม่ต้องออกค่าแรง ก็จะมีการเสียค่าวัสดุบางส่วน ค่ะ
ครับสำหรับบ้านห้วยลัวะก็เป็น หมู่บ้านที่อยู่ในเขตรับผิดชอบของรพสต.ดงพญานะครับ ซึ่งห่างจากรพสต.มาประมาณ 15 กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ซึ่งปัญหา <coughs> สภาพแวดล้อมส่วนใหญ่ของหมู่บ้านก็จะเป็นหมู่บ้านที่อยู่พื้นที่สูงนะครับ แล้วก็ส้วมยังมีไม่ครบนะครับ แล้วก็มีบางบ้านนี่ก็ชำรุดนะครับ ซึ่งทำให้เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพในเรื่องอุจจาระร่วงนะครับ ในบางฤดูแล้วก็มีปัญหาเรื่องโรคหนอนพยาธินะครับ ในพื้นที่ซึ่งอัตราในการตรวจพบของหมู่บ้านแห่งนี้ก็จะเป็นลำดับต้นๆของตำบลดงพญานะครับ ซึ่งพยาธิส่วนใหญ่ก็จะเป็นพยาธิที่ติดต่อทางดินนะครับในการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ ถ้ามีโครงการส้วมซึ่งได้รับการสนับสนุนจากที่เราได้สำรวจนะครับส้วมในหมู่บ้านนะครับ ก็ยังไม่ครอบคลุม 100% นะครับ ก็ยังมีบางหลังคาเรือนที่ชำรุดและก็ต้องการซ่อมแซมในส่วนตรงนี้บ้างนะครับ ซึ่งถ้าได้ส้วมมาแล้วได้รับการสนับสนุนมาตรงนี้ก็จะทำให้ปัญหาโรคหนอนพยาธิและปัญหาโรคอุจจาระร่วงในพื้นที่ลดลงนะครับ ซึ่งทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนที่นี่ดีขึ้นในระดับต้นๆนะครับทำให้เด็กๆในพื้นที่ก็มีการเจริญเติบโตที่สมส่วนนะครับ ตามวัยตามเกณฑ์ของเด็กนะครับ ถ้าตราบใดที่ปัญหาเรื่องส้วมนะครับ ยังไม่ได้รับการแก้ไข ก็จะทำให้ปัญหาโรคหนอนพยาธิและก็ปัญหาโรคอุจจาระร่วงเด็กขาดสารอาหาร ซึ่งมันก็จะเป็นวัฏจักรตรงนี้นะครับทำให้เด็กในพื้นที่ตรงนี้ก็ได้รับการพัฒนาที่ไม่ต่อเนื่องนะครับ ในส่วนพื้นที่ของชายขอบนะครับ ก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่นะครับที่อยู่ในพื้นที่โดยเฉพาะหมออนามัยนะครับที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนตรงนี้นะครับ ก็อยากจะให้ความช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะครับที่อยู่ห่างไกลที่อยากได้อยากมี ส้วมมาใช้นะครับให้สนับสนุนตรงนี้ให้มีความต่อเนื่องนะครับเพราะว่ามันเป็นโอกาสของประชาชนนะครับที่จะได้มีความอยู่ดีกินดีในการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับเมื่อเขามีความต้องการแต่เราไม่สนับสนุนเขาจะทำให้เขาขาดโอกาสตรงนี้ไปนะครับอันนี้ก็ขอฝากเจ้าที่นะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้นะครับช่วยสนับสนุนกิจกรรมตรงนี้ซึ่งเราก็จะมีภาคีเครือข่ายนะครับในท้องที่ชุมชนให้รับการช่วยเหลือซึ่งเราไม่สามารถที่จะทำด้วยตัวเองได้นะครับเพราะว่าทุกอย่างก็จะต้องมีความร่วมมือกันนะครับเพราะว่าถ้าเราทำเองเราก็เหนื่อยมากนะครับแต่ว่าถ้าเรามีภาคีเครือข่ายในชุมชนนะครับในการประสานงานกันจะทำให้เราไม่เหนื่อยแล้วก็งานก็จะมีโอกาสที่บรรลุสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับในทางอำเภอบ่อเกลือได้ขอรับการสนับสนุนหัวส้วมไป60หัวนะครับแล้วก็ปูน180 ลูกนะครับจากบริษัท SCG ซึ่งทางบริษัท SCG ก็ได้นำมาฝากไว้ที่อำเภอท่าวังผานะครับแล้วก็ทางสำนักงานสาธารณสุขบ่อเกลือได้ประสานงานกับพื้นที่นะครับในส่วนของตำบลดงพญาก็ได้ประสานกับอบต.ดงพญานะครับในการขอรับการสนับสนุนในการขนส่งวัสดุจากอำเภอท่าวังผาขึ้นมาถึงหมู่บ้านนะครับซึ่งนายกอบต.ตำบลดงพญาก็ได้สนับสนุนในส่วนนี้ให้กับทางชุมชนนะครับเป็นอย่างดียิ่งนะครับก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับและก็บริษัท SCG ด้วยนะครับ
ที่กรมอนามัยนะคะได้มีนโยบายในการรณรงค์ประชาชนให้มีส้วมใช้นะคะในฐานะ ในอำเภอบ่อเกลือนะคะก็ได้มาปฏิบัติงานในพื้นที่นะคะสิ่งแรกที่มาครั้งแรกก็นึกถึงเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนะคะพอดีอำเภอบ่อเกลือค่ะเป็นอำเภอที่เป็นพื้นที่ที่ห่างไกลค่ะเป็นพื้นที่ทุรกันดารนะคะสภาพพื้นที่เป็นภูเขาเป็นส่วนมากนะคะตรงนี้ก็ได้ ร่วมมือกับทางส่วนราชการค่ะลงไปสำรวจค่ะทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะฝ่ายปกครองค่ะลงไปสำรวจความเป็นอยู่ของพี่น้องค่ะก็ทราบว่าในพื้นที่ของอำเภอบ่อเกลือนะคะตอนนี้ก็ มี ส้วมใช้นะคะที่ถูกสุขลักษณะเป็น ในพื้นราบนี่ก็ประมาณก็ 100% แต่ในพื้นที่ทุรกันดารที่อยู่ห่างไกลนะคะก็ 80% ค่ะที่มีส้วมใช้นะคะเราก็ได้สำรวจค่ะแล้วก็ได้มีประมาณอยู่ประมาณ60หลังคาเรือนที่ไม่มีส้วมนะคะก็ได้ทำหนังสือขอความร่วมมือไปทางกับบริษัท SCG นะคะว่า ขอท่านได้มาช่วยในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอบ่อเกลือค่ะก็ได้รับการสนับสนุนค่ะ วัสดุอุปกรณ์ในการจัดทำห้องน้ำห้องส้วมให้ถูกสุขลักษณะค่ะกับผู้ใช้นะคะ เป็นจำนวน60ครัวเรือนนะคะทีนี้หลังจากนี้ไปก็ได้มีการสำรวจเพิ่มเติมอีกว่า ห้องน้ำที่เราเอามาใช้ในชีวิตประจำวันน่ะถูกสุขลักษณะหรือไม่แล้วก็ปลอดภัยหรือไม่ค่ะตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งค่ะที่ว่าอำเภอก็ยังไม่หยุดการขับเคลื่อนในการพัฒนาคุณภาพชีวิตในด้านสุขอนามัยนะคะหลังจากนี้ไปก็จะเป็นการซ่อมสร้างค่ะเป็นการซ่อมบำรุงรักษาห้องน้ำนะคะซึ่งสภาพตอนนี้ในพื้นที่ทุกหมู่บ้านทุกครัวเรือนมีห้องน้ำห้องส้วมใช้ทุกครัวเรือนค่ะแต่ว่าด้วยสภาพว่าอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลนะคะเนาะแล้วก็เราจะจำเป็นที่จะต้องเข้าไปช่วยชาวบ้านในการปรับปรุงห้องน้ำให้ถูกสุขลักษณะซึ่งมันมีอายุที่มากแล้วนะคะก็ตรงนี้ก็ตามลำพังของชาวบ้านก็ ชาวบ้านมีฐานะที่ค่อนข้างที่จะยากจนนะคะ การเดินทางก็ไกลค่ะก็คงจะต้องได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการค่ะทั้งท้องที่ท้องถิ่นนะคะแล้วก็ขอความกรุณาจาก องค์กรเอกชนนะคะอย่างเช่น SCG ที่ได้กรุณา ให้ความอนุเคราะห์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอบ่อเกลือในครั้งนี้โดยการนำของท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะท่านอธิบดีกรมการปกครองค่ะท่านก็ได้มีแนวนโยบายนะคะในการที่จะต้องให้พวกเราชาวปกครองนะคะ ดำเนินการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะยกระดับชีวิตของพี่น้องประชาชนนะคะ ให้มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงและสมบูรณ์นะคะรณรงค์ให้มีส้วมครบทุกหลังคาเรือนนี้ก็เป็นการยกระดับนะคะดูคุณภาพชีวิตยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนให้ห่างไกลจากโรคภัยที่มันมาจากกับการขับถ่ายของพี่น้องประชาชนนะคะก็อยากจะฝากการขับเคลื่อนแนวทางการดำเนินการขับเคลื่อนการมีส้วมของในทุกพื้นที่นะคะก็ขออนุญาตขยายผลขออนุญาตฝากให้กับ พี่น้องชาวปกครองนะคะได้ช่วยกันขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ในส่วนของอบต.ดงพญาเราได้สนับสนุนยานพาหนะในการขนวัสดุอุปกรณ์ขึ้นมาเพื่อที่จะทำห้องน้ำให้กับ พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านตรงนี้นะครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณนะครับอย่างน้อยก็ทำให้ คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในหมู่ 5ดีขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการ เฝ้าระวังและก็แก้ไขปัญหาเรื่องของโรคระบาดที่เกี่ยวกับทางเดินอาหารให้แก่พี่น้องชาวบ้านในตรงนี้ซึ่งถือว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลและก็มีความยากลำบากในการคมนาคมและก็การดำรงชีพของพี่น้องชาวบ้านตรงนี้ก็ยังยากลำบากอยู่ตรงนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆในนามของผู้บริหารท้องถิ่นตำบลดงพญานะครับที่ท่านได้ ที่ทางกรมอนามัยและก็ท่านประธานบริษัท SCG ที่ได้สนับสนุนปูนซีเมนต์มาช่วยในครั้งนี้สำหรับเพื่อนๆผู้บริหารท้องถิ่นนะครับเกิดมีหน่วยงานองค์กรต่างๆโดยเฉพาะทางกรมอนามัยและก็บริษัท SCG ที่จะ นำวัสดุอุปกรณ์ที่จะมาสร้างห้องน้ำให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ธุรกันดาร อย่างน้อยท้องถิ่นเราก็สามารถสนับสนุนเรื่องของยานพาหนะ บุคลากรที่จะเข้ามา ช่วยงานตรงนี้นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเราได้รับ การดูแลเรื่องของสุขาภิบาลและก็เรื่องของคุณภาพชีวิตในเรื่องของการดูแลเรื่องห้องน้ำห้องสุขาให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ อย่างน้อยก็ถือว่ามันเป็นหน้าที่นะครับหน้าที่ที่เราจะต้องดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เราก็สามารถสนับสนุนพวก ยานพาหนะบุคลากรหรือวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่เราพอมีก็สามารถสนับสนุนได้ในพื้นที่อำเภอบ่อเกลือก็ดีและก็หลายๆพื้นที่อำเภอ ในจังหวัดน่านที่อยู่รอบนอกพี่น้องประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างจะลำบากนะครับดังนั้นว่าพี่น้องที่มีทุนทรัพย์นะครับมีวัสดุอุปกรณ์ที่ท่านจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ห่างไกลในการสนับสนุนพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนก็สามารถติดต่อผ่านทางผู้บริหารท้องถิ่นหรือผู้นำชุมชนท้องถิ่นท้องที่ ได้ว่าท่านจะสนับสนุนอะไรส่วนถ้าจะสนับสนุนเป็นผู้วัสดุต่างๆนั้นในส่วนของท้องถิ่นเรายินดีที่จะ ช่วยสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของการขนส่ง ไปในพื้นที่ต่างๆให้และก็ยินดีที่จะมาร่วมทำเพื่อที่จะได้ช่วยกันในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลของประเทศไทยเราครับผม
อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านเป็นหนึ่งตัวอย่างที่เห็นถึงการประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐเอกชนประชาชนที่ร่วมแรงร่วมใจพัฒนางานสุขาภิบาลในท้องถิ่นเพื่อให้ทุกครัวเรือนมีส้วมใช้มีความสุขสุขภาพดีอย่างยั่งยืน